ปันซานปเนาะครอบครัวไปทราครับทกรแม่นบลวบอมีมีแต่พูดเดียวดินี่บ่มีีฝท้าอ๋ออ๋อยับพากันแล้วยับแล้เออ มมดต่ในเมยปาวกะมีตัวตานี้เลยเนาะตไขะไคเี่มีคนนยมีแล้วมีพัดว่าบมีเนาะอยเรามีแล้วไฟเรามีแล้วไฟมีเไฟมันมีแล้วรถต้รถ่ชอยเนาะ ตัวน yeah. ี้เ <Abby> ป <at> ็น <kav> น <vil uit> <net> no. mm ้ำบาดาลเหรอยังใส่ได้อยู่วะนี่ใส่ได้แค่กะโกโอ้กอ่ลำเโียงเหรอนี่ะครัโอ้มันโป้มโป้มพงน บ่อໂຕนี่มันบ่แม่นใช้พื้นที่บ่อคงบ้านบ่อคงพื้นี่เป็นพืี่อ่ครัมันบ่มีใส่ไผถาโงเียเนาะนี่เอสิสรวจไฟหงเียนีเนาะเลยใส่บอตอืม

chân mà chốt nó nằm quay không to Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ลองเก็บกรรมของมูลก่อนจ้า่อยไปรวมอยู่อันนี้ลูกทรายเดียงไรจะข้นลูกอะทั้งหมดบ่เก่าคนเงินสามน่เหอนหรอกมีลูกเก่าคนเี่นหรอกซื้ออะไรมัวใคร ื้อไอ้บัวใครไม่คำ่ำมันมามาขุมสียุ่งมากมาแค่สิ่อมมน ใช้การโบได้เทลแล้วได้แล้วว่าสารปีเขินุกขึ้นมาเที่ีบ้าเน ชาวงบ้านเ้าได้หน่อยชอันกเก่านำทมาแต่ชองัเก่ามปี้คอยปลุกเขื่อนตรนี้ช่องพันเก่าช่องมุสมอนซับอนซบอนซบอช่องพันเก่าชอัชิบชอชอีพชอันชิบช่องช่องัชิบชามโอพอดีสิบปีสิบ สิบสองปีสิบสองปีโอ้ยใหญ่มาแต่ตอนพยุขเขาปีสองคนเก่าเนาะสุดท้ายเพ็ดไทยเหรอเพ็ดไทยนั่นแหละแมนทำตัวเองเพชรน่าอ๋อรู้จังได้นายเบื่อเลยทำหวยกันจ้ะเพชรติดกับเฉยเด่นน้ำโยนได้จักทางแต่ละปี ได้ชามชิบชอบชามชิบชอบกุ้มอยู่บ่กุ้มอยู่บ่ก็บอกุ้มบ่ตัวคงคนไลยตันี่ได้ลูกก็ได้รวมทั้งหมดทั้่ากูนี่นี่ดจำนวนก็เทอาไ้งนี้ก็แปดแปดตัจำนวนสามครอบครัวต่คนบ่ท่านช่างโอ้อปูใหญ่ปี กุกกจะปีจากกุกกันนี้แล้วพูดไงปีสองพันแปดสองเมียเจ้านี่เกิดปีแปดซองเนาะสองปันหากุกกสองปันหาแต่สิบปลายปีเนาะสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกปีหนึ่งสามเนาะ เปนมาตเป็้าสไอเสียกาฟดือนนีงเท่าไหร่เคื่องยบางเท้าคอยใช้กับโปมนน้ำยู่นี่ชามชิพพันเอ๊ะแก ลูกหรือเขาเฮียนบดบังคานอว์เขาแต่พวกนี้ในตัวพวกใหญ่ๆเหมือนกับเขาไปใส่ไปเสเลียใส่ตะเกียงยังกัวได้สามสิบผัดซื้อน้ำมันก็แม่นงย่างอันที่องมากกับเขาได้ใช้แต่อื่นเน่ใช้อื่นสะดวกกว่าอีกเขากับซัมนี่กับพ่อไสยุสักเดือนหนึ่งซ่างสามสิบผัดเราใส่ได้หลายอย่างใส่ป่งหนับใส่ แสงสว่างใส่แนวอื่นสากทักทรัพสากกัจจายเป็นพระธรดมหลายอย่างคื้ทานว่าพอความสามารพอได้ฉากคู่ฉากยังซ่อมในห้องีฬาข่าวเครื่องท้าวอนเลยว่าโซ่ข้าวกับโเออร์กับุค้าวอนในซ่มเียซ่อมพอจะอยู่แล้วกันเชื่อว่า กับซ้ำพ่ออยู่นะซ้ำนี่กับกับนหลายปีจะหน่อยกับอันนั้นพากับโบมี่เลยดิไฟเิ่นมีแล้วไฟาออยู่เฉพาะแต่ครอบครัวไอ้มอน่นโบเช่าช่องสองครอบครัวอีกมีน้องมีน้องคนนึงหมอนั่นแบบดอชมมัดคนดูนำกัด สมโนนี้แยกเลยนะแยกของาวา้เห็ดในละคบรัวเพื่อบ่าให้กินอยากกินน้ำกันกินน้ำกันได้เท่าได้ก็กินน้ำกันเนาอาหารนี่ลักๆณยป่าวะับป่าบอตั้งห้าตามธรรมชาติแบบอันนั้นยอดผัก้าเนี่ยเลย ตัวป่าหันบกคลองคือเดียวเนี่ยวลงเชีนกับบได้ยบ่มีเนาะบไดายเดี๋ยวนี้ไข่แม่มนีเลยเนาะมีเตาถ่านเลยเฮดเวียอยู่นี้เน,ะนา,า,นเเเานนะเออ,อบางคนกับลูกหลานพอได้ไปในคือตัวเองเลย เท่าไรเป็นกรรมกรเงินเดือนเท่าไรเงินนี่บมอเินเราไเป็นวันเขาของเราเองอันเพิ่นไรวันวันเชนเช้าววันหนึ่งเช่นช้าพักฮดเฮ็ดเบียกเมื่ไรชั่วโมงไหนบมอเออเริ่มตัแปดโมงในชิปเอ็ดโมงชิบช่งโมงเลยหนึ่งโมงเขาพักพอนช่วงโมงเริ่มต่อโอบางเถื่อบางคนก็ บ่ลุงนำเพิ่นกับคอยยินพิกกรรมกรเขามาลอยงานบางคนกับเขากับให้ฮิตเลยนะมีแต่ระยะกินเขาชื้อๆโอ้อันนี้ดินดินปลูกสร้างันมีจักตอนดินปลูกสร้างบ่มีมีแต่ดินนาันบ่ดินเฮือนนลยดินเฮือนนี่มีแต่ชั่มหนิเลยเออหนี้บ่มีกับหนี้ชั่มตอนขนาดประมาณชาวคูนชั่มชีพนี่เดี๋ยวทางล่างก็ จำหัวเขาบดินนาด้วยดินหน้าฮันมีช่องของน้องชายอยู่ตอนหนึ่งของตัวเองอะไรเนื้อทีเนื้อทีเนื้อทีได้ผูล่าหกตาแสดงสองตนสองหกตาเขาเห็นหน้าเขาได้ครับผลผลิตปีหนึ่งเท่าไร ช่างชิบชอบของตัวเองเลยของเพิ่นหันย่างบรทันชับเช้าเพิ่นย่างบรทันได้อีกช่างก็เป็นรถล like <Rah> <Non S 2> ่างพาหนะกตบมีน้ำมือเลยแลกเปลี่ยนตัวรถเก่านี่รถมีควายตัวเดียวแล้วก็เลยแลกเปลี่ยนรถวิลาชัยเราคนเคยรับดินให้เลยให้หันกันเฮ็ดกะับตั้งนานเลยขอบเขตของเฮามันบ่เกิด ดินให้หนึ่งดินตอนสองตอนเนาะให้นั่นน่ะตัวนั้นไปเป็นดินส่วนส่วนมันส่วนยังดินให้เตาเห็ดปกติแต่ละปีบ่เคยเห็ดบ่ได้เห็ดดินให้นี่บ่มีเนาะบ่มีฮักขันเฮายักทางอ่ะมีแต่ว่าทางวนเบี้ยไปแบบบอลเดียวหันโบได้ปีนันย้อนปีนั้นยู้อนไปทางได้บ่ได้เห็ดตัวว่าดินคงที่ของตัวเองขั้วได้เจ้าตัวขั้ว เดียวงัวงัวบ่มีงัวฮันชีว่าบ่มีก็มีตัวนี้ค่อยเลี้ยงของไออันนั้นดิไอคำพองเพลวีบอธันเบงใช่บ่ทันแบงบ่ทันได้พอโตแบ่ด้แบ่บ่มีหมูหมูกว่าบ่มีตายหมดปีนี้จังว่าเห็นเป็ดคือพวกท่านเป็ดบ่มี่พอโตไก่ไก่นีมีอยู่ประมาณชามชิบโต หมดช่องครอบครัวเลยตัวเองก็มีแปดตู้ไก่เขามีน้องโป่น้องป่าป่ะโบ่ไฟฟ้าได้ได้ได้เนาะแม่มีแล้วไฟไฟเขาเฮือนเน้ะไฟเขาเฮือนนันนี่ เดี๋ขันบอตกไหพานี่ก็บ,บอ่อได้น้ำมูฮะก็ย,ย้อนคอไอค้คำพองฮะเดี๋ย<ม>เอางัวเพิ่นเพิ่นแบบเอาครับเดี๋เอาครับเ,เ,เอาเอาได้แต่ตัวเดียวฮะลำเพลินเพราะดิโพชัยไพ่นี่เลยกระเทือนมูว่าตอนนั้นในราคาพรเนี่ยโครงการอะไรครัตู้เย็นบ่มีบ่มีเนาะเครื่อง,องสใส่ครัวเลมหอมกระเตยบวงกระซ่ามเลยครับเออมีจะชาม รวยบ่วงอัน <boundaries> น <si suppression> ี <TU X: p ugen> ้เขาใส่ว่ารัคกาลยังขาดเคิร์นบอไม่เขามีพอได้ใส่อยู่บนเรือยังบ่เพียงพอกับเขาใส่ระจำวันบ่บ่ตัวพอบ่พอนี่ก็คือท่านพกทันเบิ่งเห็นท่นอะไรบ่ตัวพอบ่พ่ออาตอนได้กับบ่เมนบ่หาชื่อหาตีเองกับลิกโยม มันมีอยู่เฮือนนี่ก็ช่องช่องช่วยอยู่นาช่องน้ำนองชายแต่ช่องมอนั่นก็ตัดมอหนึ่งมันขาดมอหนึ่งห้องน้ำเัามีบ่มีห้องน้ำใช้ใช้ปกติบปล่าใช่ห้องน้ำมันก็เอามาชพักลัดกับยอนโมช่วยให้หรือขันโมมาช่วยกันบ่ได้ เขาใส่น้ำเลยน้ำเขาอันนั้นต์ขอนำครูอาจารย์แล้วก็เอาปมใช้ชัวเข้าใส่น้ำปมเนาะเออใช้น้ำปมเขาใส่เพียงพ่อหมดเลยบ๊อบพ่อบ๊อบพ่อขันว่ายามแรงขันบ่พ่อยามนี่ยามนี่ใครได้หน่อยนึงเดือนตัวนี้บ๊อบพ่อตัวพ่อขันบ่พ่อ ตกแรงนี <mel ody> <mel ody> ่บ่ได้นะหดผักหดหญ้มีแต่ว่าชำกินอล้สิตอนมแต่บริคคาายหยังบบ่บ่เฮดเนาะอมอแตะเป็นชุมชนใั้เห็นนะครัก็บ่แมเนบรเฮดอื่นก็ย้อนบ่เคยไปนํามหมู่น่บ้านบาจักสชไปเขากินเฮานี้กุ้มกินบ่ บ่ได้มาจากเก็บเกี kh ô kh ô Ê, ่ยวได้ได้จักเดือนประมาณสามเดือนสามเดือนก็ลายคนเนาะเก่าเก่าคนลูกอันอีกซองเขาขัวอีกหนึ่นะอ้สาวชิบสองกินในซองรัวอีกมันบอกแม่ตะคุ้ว่านั่นจักคนเราลูกเราหันก็เท่าไหร่แปดคนโอ้ลราแก่โอ้สาวปลาคนเขาขั้วไงแสดงว่า จดเขาเลยสองครอบครัวคนจนะดเขาเลยเลยอ,อ,นะอยู่ร่วมนะกันเลยเนี่เป็นเป็นน่องจังวะแมน อันนั้นเซียก็คือเขตเฮามันเป็นเขตผู้ด้อยกันสิม,มีความลำบากไลยบนบถ้ามาหากินก็หญ้ากย,<ะ>ยากัะใช่ไขไี <บน S 1> ้กียจขี้แด่บนปูปลากะมีแต่ใส,ส่เซ่เซ่กับปลากักบกมัดแล้วเนาะหมดัดโอ้ชมาดเดียวยดีเห็นใบจากเรามันคอยว่าเส้นทางจะดวกน่กับเครื่องใช้เขากับของทำสมัย บางคนเจ้าเอาแหเอามองหมู่บ่ได้เอาตัวนั้นตัวนั้นตีมันหมดเ็ให้เ็ดสวนก็เ็ดนํากันแม่นว่ามียังก็กินนํากันเลยแม่น หมดเลยแง่ก็เออของข่อยเท่านั้นเท่านี้บ่เนาะกินด้วกันแล้วเขาได้มากอ่ะแม่ชี้มามากอ่หนึ่งกินเป็นครัวกันกันเลยแม่ยำพิ่นได้กับกินน้ำพิ่นยำเฮาได้ผ้าห่มแพะปุ๊กดิขาดเคิร์นบอก็นี่เลยก็ชมพวกทานเห็นเดี๋ยวนี้จุดเขาจุดเขาเลยคุณผ้าห่มมอญมุกนะจดะพกคนหลงหลง S s il, ุดเขาสิยาเซคนแหละจะขดตะห่มมอสตัวนั้นนะจะจเป็นนะหอแหงแต่กระปุกแปิดปตอั้งพ <cause> อทั้งแม่นาะนืมใส่ซามคุณยิงลูกพนี่กับตัวผู้หนึ่ง วิไปปาดไปอยู่นี่พูดถ้นบดถึกบนจุดแบบมันแบบทายาอ่ทายาจักปีจักพุนอิชููนิงผูชสยผูิโอ้แต่อีตัวหนึแต่ตัวนี่แหละเพ่นพ่นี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 ่พ่นนปีสองพ สองวันเช้าสองแสดงมันยังน้อยยังน้อยสองปีปีสองปีปีปลายสองปีโอ้หมดดีเวลาขับถ่ายก็ยังมีจะไหนมันเป็นลักษณะเผาบังคับเอาแล้วก็บีบเอาข่อยมันออกทรมน้อยโอ้พระวานมันน้อยเดียวน่อยโอ้พระวานน้อยอทั้งมันน้อยเลยทั้งมันมันบดถึกบดจุด พี่ถูกกับลำใส่หว่ะแม่มันมันจะไปทางหูเนียวบ่เดียวอคนบ่บ่จอยบ่อยังบ่ธรรมดาปกติปกติมีแต่มีแต่ขับท้ายอย่ากเท่านั้นที่ซื้อกินยากกินยากกินขึ้นงูแม่นโอ้กินได้คือคนปกติบ่ได้ประเภทอาหารแข็งมันทายยากกินกินบ่ไดจะมีโทรศัพท์ใช้ได้น่ะบ่บ่มี เจอบ่ได้เากับเอ้ยอยู่ลืมกันได้เนาะบ่รู้ว่าจังได๋ฮะกับครอบครัวกับเมียกับเมียพอบ่บ่ก็กเมียหนุดกดกันคอยเราเกิด8ช่องคอย8ชิอ๋อลืกัน2ปีอีแม่โอพุ่นนีแม่เนาะเออแม่อน่พอ บสบายวะเราอะแมนเราสบายมิเตเรานอนเราเมื่อยเราสักปีอะจังหวะเดี๋ยวอายุก,ก็มูเห็ดอยู่ในนี้ฮะคอยกับโบหัว่าปีเกดิดของ่นันจัเท่าเท่ายถักมันว่าวตัวเองฮอดลอยปีบฮอดดอก <c oughs> บางคนก็แบบมูเด<ห>ียวงานลักๆที่ใส่ในเรือนมีจักคนเนาะ,ะกแกกินหน่อยแล้วที่เจาใส่เรียกได้นะ ลูกคอยมีช hmm. mm ่องคนนี hmm. uh, uh. Yeah. Mm ้ช hmm. mm ่อใดชัย hmm. ชัยอ uh. ืมลูกพคนนี้ยังบ่ทันใชบ่ทันได้นี่คอยมีช่องคนผู้ชิใหญ่ๆเจ้าดีสีบุตรคนสองเป็นหกคนน้องให้งานหลักงานใช่นี่เพิ่นเมื่อนี่บ่เมื่อย้อนเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นไปทางชวนกับคอยกับขี้คาดเนี่ยไปเอาเนี่ยเพิ่นไปนอนปลาเลย ได้แล้วไหมยังอีกจากสิทามบ่กว่าบะละท่านั่นละพักชีวิตกันเป็นอยู่เพลินพักปลูกเมียก็ได้เฮ็ดบ่ปลูกน้ำขาดน้ปลูกกับน้ำบ่มีกานปลูกอยู่บ้านนี่ไม่แต่ว่าไปปลูกเข้มห้วยปลูกเข้มห้วยก็ชวนได้บ่ได้กินกลางคืนมูลกเอาพักของกันนี่ครับเออแต่ว่า ของคอยคอยเฮ็ดแคมห้วยเห็นกับบรมแอนยูน unique, ิของคอยเฮ็ดอยู่หนาจักว่าคนบ้านเฮาจักว่าคนบ้านจักคนไปหากินเดี่ยวดูใกล้เน้ารถเออเในบ้านพันแจ้งนี่ไปรวมอยู่นแมนพันแจ,จนนี้ยนจะย่นหุ้นเออมียังเวลาเพป็นแบาในกองผู้ชุมกับรถจกัจกรรถจักรมีคันเดียวตัวนี้เลยรถตาะท็อกมีมั้ รถตอกตกคันนะกุัวทานเห็น,น,นกระลาชายบ่อดอยากปัดเพน,นน,นพองชายนี่แหละ้โต้นน้ำพอดีแวดชูยันหนึ่งบนขอบองช่างอยแป้งวบ่อใดมาเปงสีสันรวมมหมโอเคเนาะไสรแล้วเสร<น>็จแลไปไาร่วมเลยจังพอกักนอยู่วานี้กอในบทรายงานนะจ้าจ้า,จา,จา อ่ะขอบใจขอบใจเสร็จไปบึงไฟห่วงเหียนอีกสำรวจบางังนี่ะโอขอบใจ